เออผมจะบอกเกมเนี่ยมันชื่อค่ายกิรัตยาไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ผมจะได้ยศเป็นรองนายกรัฐมนตรี เออไม่รู้สิ มันคือ วัดโดยย่อ เออผมเป็นรองนายกเออ ผมมาสำรวจแบบนี้กันดีกว่านะเพื่อนผมเป็น เออพระมหากษัตริย์นะ ว่าแต่ ได้เพื่อนผมบอกว่า มีปืนด้วยอะแล้วผมจะไปเอาปืนจากไหนกันนะ เออโอ้มีรถให้ด้วยนะ โอ้เป็นที่สมจริงจริงนะ เกมก็น่าเล่นมาก ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรี ผมชื่อว่าพลเอกกอยนะ เออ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 เพื่อนตำรวจหน่อยสิ โอเค ทางนี้ใช่ไหม เอ๊ะ ทำอะไรไม่ได้เลย ว่าแต่เฮกครับ ที่รถตู้มันไม่ได้ก็จะ นั่นแหละ <laughs> ผมคือรองนายกรัฐมนตรี อ๋อ อ๋อขึ้นอีกฝั่งอะ โอเค อันนี้ขึ้นได้เหมือนจะเป็นฟรีโมเดลนะครับเนี่ย โรงพักเพื่อประชาชน ไม่รู้มันอิงตามชีวิตจริงมาหรือเปล่าแต่อยากรู้ว่าชีวิตจริงมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตำรวจทางหลวงครับ ผมไม่รู้ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีอ่ะ มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้หรือเปล่า นุหนุมาน กองปราบปราม โอ้มันเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติของค่ายรัตยา ผมไม่มีเครื่องเลยแต่ก็บอกว่า ว่าแต่เอก
Machen Sie das Blaulicht sowie die Sirene sofort aus oder es wird ein Warn- oder Kick geben.
ก็มีเสียงด้วยอ่ะ ที่เป็นเสียงรัสเซียนะ ขับมันไม่ได้อะไรเนี่ยเกม ไม่รู้พอดูข้างในสิสวยมากเลยอ่ะ อ้าว โอ้นั่งอีกฝั่ง โอ้มันก็บล็อกไปเลยฟรีมันเดี๋ยวที่แย่มากๆ คือพี่ของเพื่อนผมอ่ะเป็นเจ้าของแมปนะ โอ้มาดูตรงนี้กันเนี่ย โอ้ จะมีเสื้อให้ใส่ด้วยนะ โอ้ชนด้วย ผม แบบนี้สิ ผมเป็นรองนายกแล้วผมก็ต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้คือเราตกการหรือไงมันต้องมีอย่างนี้ด้วย เพื่อนติดไฟอีกแล้วเลยครับเนี่ย โอ้แล้วก็ขับไม่ได้ โอ้โหเกมนี้ดีมากเกมนี้เป็นเกมที่ดีที่สุดบนโลกนี้ มันมีเยอะมากเลยอะ โอ้ผมเป็นโอสาเป็นรองนายก ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะ เออก็คลิปนี้จบไปนะ